มพูชาน่าจะ โอ้โห ถูกกดดันมากขึ้นเรื่อยๆ และอาการหนักมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าล่าสุดนั้นเนี่ย นี่คือประกาศจากสายการบินโคเรียนแอร์นะครับของเกาหลีใต้นะครับ ซึ่งออกประกาศมาเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ นี่นะครับ Korean Air offers free cancellations for Cambodia routes over security risk นั่นหมายความว่า โคเรียนแอร์ นั้นจะยกเว้นนะครับ งดเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมกรณีที่ผู้โดยสารชาวเกาหลีใต้ ยกเลิกตั๋วเดินทางปลายทางไปที่กัมพูชา พูดง่ายๆใครที่ยกเลิกการเดินทางไปกัมพูชา แล้วขอคืนตั๋วต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะไม่เก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ให้เหตุผลนี่คือครับ over security risk ก็คือเพื่อป้องกันความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัย โอ้โห และมาตรการนี้เนี่ยจะใช้ไปจนถึงอย่างน้อยคือสิ้นปี ในช่วงเวลา peak ๆช่วงเวลาที่เป็น prime time ช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวช่วงปลายปี สองพันยี่สิบห้า ด้วยนะครับ ยังไม่จบแค่นี้นะครับท่านผู้ชมดูข้อมูลชุดแค่นี้ข้างในเนี่ยนี่ครับ แล้วการเริ่มต้นเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางโคเรียนแอร์บอกแล้วนะครับว่า the waiver of effective นะครับมาตั้งแต่วันที่ สิบ สิบ แล้วนะครับ ตั้งแต่ สิบ ตุลาคมแล้วนะ คือการงดเว้นการจัดเก็บค่าธรรมเนียมนะครับ ทุก flight ที่ออกจาก Korea ออกจากเกาหลีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยตามข้อมูลนะครับโคเรียนแอร์นั้นเนี่ยนะครับปัจจุบันมีการบินไปบินตรงเลยนะ จากที่เกาหลีไปที่กัมพูชาเนี่ยนะครับที่อินชอนไปที่กัมพูชาเอ่อเจ็ดเที่ยวต่อสัปดาห์ ก็ตกวันละเที่ยวนะครับ ใช้เครื่องบิน Airbus เอ สาม สาม ศูนย์ สามร้อย นะครับ จุผู้โดยสารในเที่ยวบินละ สองร้อยเจ็ดสิบสอง คนด้วยกันเนี่ยดังนั้นเนี่ยท่านผู้ชมจึงเป็นจุดสำคัญนะครับ แล้วเขายืนยันด้วยว่าตอนนี้เนี่ยทางโคเรียนแอร์นะครับรวมถึงสายการบินอื่นกำลังเร่งดำเนินการในการตรวจสอบ เพื่อการรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่และลูกเรือที่ประจำการอยู่ที่base กัมพูชาด้วยนะครับ โอ้โห เรื่องใหญ่ฮะท่านผู้ชมครับกดดันหนักจริง ๆ ครับ